ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO by Academy ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคนะครับเรามาดูเวอร์ชั่นในลักษณะของการใช้เป็น laser cut นะครับคำว่า laser cut ความหมายของผมก็คือการใช้ใบมีด <laughs> เพื่อเก็บขอบเก็บลายเก็บชายเก็บแนวหรือลักษณะขอบของทรง ให้เขาอองดูนะครับในกึ่งของผมผิวหวานนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับในลักษณะของการ cut หรือการตัดในแนวของ KTO by Academy ครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจนหลาย ๆ ท่านลองศึกษาดูนะครับ วิธีการใช้ใบมีดหรือการใช้เป็น laser cut เนี่ยตัดในกึ่งของทวิกกี้เนี่ยง่ายนะครับไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับ เพียงเราเข้าใจหลักนะครับ ว่า 1 เราตัดลักษณะอย่างไร อย่างเช่นผมเริ่มลักษณะของการตัดจร 2 ก็คือมาเก็บในโซนของซีกด้านหลังหรือความทุยแน่นอนนะครับ เราอาจจะเหลือขอบลายชายแนว หรือลักษณะกึ่งของท้ายทอยหรือตีนผมก็ออกมาให้มองถึงความผิวหวานนะครับ หรือลักษณะของกึ่งของการที่ไล่ให้โครงสร้างศีระลายแนว หรือศีรษะเขาทุยนะครับ หรือลักษณะเก็บลักษณะกึ่งของ crown area รูปมงกุฎรูป heart รูปหัวใจให้มีความสลวยหรือให้มีความสวยงามครับ เช่นเดียวกันนะครับ การที่เราตั้งฉากหรือการเก็บในกึ่งของพีระมิดหรือการวางขอบวางลายวางชายวางแนว ในกึ่งของนะครับโซนซีกที่เราแบ่งหรือลักษณะขอบลายแนว ในกึ่งที่เราวางเป็นตัว U หรือตัว V หรือเป็น arrow นะครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจนหลาย ๆ ท่านนะครับที่เข้ามารับชมลองศึกษาดูนะครับ หาซื้อนะครับใบมีดนะครับที่มีหวีอยู่นะครับ แล้วก็นะครับแบ่งผมทีละสัดส่วน อาจจะตัดจอนก่อนนะครับ แล้วมาเก็บในโซนของซีกด้านหลัง หรือลักษณะกอคอเคลียนะครับ โดยการแบ่งเป็นตัว U ตัว V นะครับ โดยใช้ใบหูสองข้างนะครับ หรือกึ่งกลางหู หรือโซนของซีกด้านบนหูนะครับมาเป็นหลัก แล้วก็ขึงเชือกนะครับ ส่วนการตัดแน่นอนนะครับ เรากะเป็นตัว U U ก็คือ U ตกท้องช้าง V ก็ V หงายขึ้นนะครับ ส่วนตัวเป็น arrow แน่นอนนะครับ เราเน้นลักษณะของการตัดในลักษณะของทิ่มลง หรือลักษณะกรอบของทรง เสร็จแล้วนะครับ เรามาเก็บในโซนของซีกด้านซ้ายทำเช่นเดียวกันนะครับ จากการตัดแน่นอนนะครับ เราแบ่งทีละ point วางทีละลาย วางทีละแนว หรือวางกรอบวาง step วาง section เพื่อให้ขอบลายแนวหรือก็ออกทรงออกมาได้ผิวหวานนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาไล่ในโซนของเชื่อมต่อ ความหมายของผมก็คือซีกของด้านบนและโซนของซีกด้านหลัง หรือลักษณะของตัวคอเคลียร์นะครับ อันนี้เป็นตัวเชื่อมต่อ สุดท้ายนะครับ เรามาจบโดยการใช้เป็น laser cut หรือการใช้กรรไกรนะครับ เก็บขอบเก็บลายเก็บชายเก็บแนว ในลักษณะของการโค้งมนหรือลักษณะของ crown arrow หรือ crown area นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาโค้งในลักษณะโซนของซีกด้านหน้า เก็บขอบ เก็บลายเก็บชาย เก็บแนวในลักษณะของการเชื่อมต่อ เอาโซนของซีกด้านหน้านะครับแล้วโซนของซีกด้านหลัง หรือกึ่งกลางของศีรษะ ให้เข้ามาเชื่อมต่อกันในลักษณะของ crown area หรือ body นะครับ จะเห็นนะครับขอบลายและลักษณะของทรงออกมาได้มีความ smooth หรือได้ครับมีความสวยงามอันนี้เป็นเทคนิคนะครับ เป็นการทำงานเป็นการที่ผมเอารูปแบบในแนวของการ content นะครับหรือเอาการทำงานในรูปแบบแบบเรียบง่าย ในสไตล์ KTO by Academy นะครับมาแบ่งปันหรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องนะครับ ตลอดจนสายวิชาชีพเราจะไปด้วยร่วมๆกันนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ พอเราได้โซนของซีกด้านหน้า เราก็มาใช้เป็นกึ่งของ strobe cut เพื่อไล่ขอบลายใจแนวออกมาให้มองถึงความพลิ้วหวานนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ ในการตัดผมในกึ่งของทวิกกี้ การเน้นคือการทำงานในรูปแบบของฟรีสไตล์นะครับ อาจจะเป็นการดำเนินการหรือการที่เราผ่านงานหรือการประสบการณ์จากที่เรามาเป็นครูนะครับ เราก็เอาความรู้เอาเทคนิคจากการทำงานนะครับจากสถาบันนะครับ อาจจะเป็นนุชนะนะครับที่บางลำพูนะครับ อันนี้เป็นหลักการที่เราเป็นครูมานะครับ เราก็เอาความรู้มาแบ่งปันหรือมาแชร์ หรือมาบอกกล่าวให้เพื่อนให้น้องนะครับ ตลอดจนการทำงานในรูปแบบของการสอนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บในโซนของซีกด้านบน เพื่อสร้างนะครับขอบลายแนวนะครับ อย่าลืมนะครับ โครงสร้างสีละลายแนว หรือกรอบของด้านบน หรือลักษณะของ crown area เขาเป็นส่วนโค้งเวลาเราตัดนะครับโลโก้จะต้องเน้นหรือลักษณะของส่วนโค้ง เพื่อให้ขอบลายแนวหรือลักษณะของการทำทรงออกมาให้ดูสวยงามครับ ครับวันนี้ผมอสมจิตดิษภักดีหรือ KTO by Academy เอาแนวของการตัดในรูปแบบของนะครับการตัดผมกึ่งของทวิกกี้ฟรีสไตล์โดยการใช้เป็น laser cut หรือการใช้ใบมีด เพื่อให้เพื่อนให้น้องนะครับตลอดจนสายวิชาชีพได้ศึกษาและก็เรียนรู้ไปคู่กันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาเน้นในลักษณะของการทำ change color หรือการทำสี วันนี้เป็นผมมันใช้เป็น honey ball นะครับคำ honey ball ก็คือสีนะครับน้ำผึ้งออกมาหวานๆนะครับว้าวนะครับ อันนี้ต้องยอมนะครับหน้าคุณนางแบบเขานะครับเขาไม่ต้องการสีผมที่ดำนะครับเขาต้องการกึ่งออกสว่างบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ให้พอประมาณนะครับในการที่เราสามารถที่จะเคลียร์หรือปิดลักษณะของปิดของผมกึ่งของ white hair นะครับ ผมจึงใช้เป็นลักษณะกึ่งของ honey ball การที่เราทำเคมีหรือการทำสีเนี่ยแน่นอนนะครับ แต่ละท่านนะครับ แต่ละครั้งแต่ละคราวเนี่ยอาจจะทำกันอยู่ตลอด ที่ด่วนที่ดีที่สุดก็คือการดูแลหรือบำรุงหรือลักษณะของการปกป้องในสภาพของเส้นผมนะครับ วันนี้ผมนะครับใช้ตัวดูแลหรือใช้ตัวปกป้อง หรือใช้ตัวเซรั่มหรือตลอดจนถึงการใช้ตัว repair นะครับ เพื่อดูแลหรือปกป้องในสภาพของสีผมเขาหรือนะครับผิวเขาอันนี้เป็นหัวใจหลักของการทำงานนะครับการที่เราใช้เป็น color cream หรือเป็น color เป็น soft milk นะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ ต้องยอมรับนะครับการที่มีเขาเรียกกอร็อกไซด์หรือไฮโดรเจนหรือเป็นตัว keeper นะครับ อันนี้เป็นโอกาสที่ลักษณะของใช้กึ่งของออร์แกนิก เพื่อดูแลหรือซึมซับในสภาพของเส้นผมออกมาได้เด่นชัด หรือลักษณะของผิวหวาน หรือลักษณะของการที่ดูแลหรือบำรุงไปในตัวนะครับ การทำเคมีที่ถ่องแท้ที่ดีแท้แน่นอนนะครับ การที่เราเอาหลักการหรือการทำงานในหลักการของการทำงานของ KTO Academy ทุกอนุมูลนะครับต้องมีความหนึ่งครับ ครับวันนี้นะครับผมออสมจิตนะครับดิสพักดีหรือเคทคอนามีตอนนี้เป็นตอนที่1นะครับตอนที่2นะครับเดี๋ยวเรามีการนะครับจาก change color เสร็จเรามีการเซตมีการจัดทรง หรือมีการ blow การไดในรูปแบบของทรงว่านะครับว่าเราจะจัดทรงแบบไหนนะครับแล้วก็เราจะทำทรงอย่างไรให้มองถึงความสวยงาม และอย่าลืมนะครับผมมีทั้ง 3 ช่องทาง ช่องทางแรก TikTok ช่องทางที่ 2 Facebook Live ช่องทางที่ 3 คือ YouTube นะครับหลาย ๆ ท่านที่เข้ามาชม ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะครับทาง 3 ช่องทาง การเรียนรู้หรือการเสริมสร้างในลักษณะของการเอาเทคนิคหรือการดีไซน์ต้องยอมรับนะครับ ผมผ่านการประสบการณ์ในลักษณะของการทำเคมีหรือการศึกษาหรือการเรียนรู้จากบริษัท L'Oreal de Paris หรือเป็นตัว master เขานะครับที่ฝรั่งเศสนะครับ เรามีการนะครับมีโอกาสที่ไปอบรมหรือไปเรียนเอาเทคนิคหลากหลายนะครับ อาจจะเป็นการลักษณะของการดูแลหรือบำรุง หรือลักษณะของการ change color ตลอดจนถึงการที่เราแยกแยะในสภาพของเส้นผมนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักของการทำงานครับ ต้องยอมนะครับนะต่างประเทศนะครับเขาค่อนข้างที่จะละเอียดคำว่าละเอียดความหมายของผมนะครับ การที่เราจะทำเคมีเขาเนี่ยเราต้องมีการวิเคราะห์คำว่าวิเคราะห์ความหมายของผมอาจจะดึงผมนะครับหรือตัดผมเขาเป็นบางสัดส่วนนิดหน่อยนะครับ เพื่อนะครับไปวิเคราะห์หรือตรวจดูว่าเขาผ่านการเคมีหรือแพ้อะไรนะครับ และเคมีที่เขาใช้นี่เป็นลักษณะอย่างไหนนะครับ ส่วนการที่ดำเนินการแน่นอนนะครับ ควรจะต้องดูหรือตรวจสภาพของเส้นผม ตลอดจนผิวหนัง อันนี้เป็นหัวใจหลักครับ บางทีนะครับเราต้องดูลักษณะของโคนผมเขาหรือลักษณะผิวหนังเขามีการเป็นแผลผุพองอะไรหรือเปล่า อันนี้เป็นหัวใจหลัก ถ้าหลีกเลี่ยงได้เราหลีกเลี่ยงเลยนะครับ ส่วนการทำงานแน่นอนนะครับนะเขาต้องมีการ book นะครับคำว่า book ความหมายของผมก็อาจจะเป็น 1 อาทิตย์นะครับ ท่านถึงจะมาใช้ ทำงานตรงนี้ได้นะครับ บางทีเราต้องยอมเราครับต่างประเทศ ด้านกฎหมายเขาแรง เราอาจจะทำเขาแพ้หรืออะไรเนี่ยก็ฟ้องเราค่อนข้างที่จะหนักนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลัก การที่เรามา book ไว้ก่อนก็คือการนัดล่วงหน้า 1 อาทิตย์ ว่าเราจะมา cutting ตัดทรงอะไรเรามา change color ทำอะไรนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลัก ส่วนการที่เรามีการ record หรือมีลงรายชื่อไว้นะครับ ตลอดจนที่เรา book ไว้นะครับเขาจะลิงก์เข้ามาเลยนะครับว่าเออคนนี้ชื่อนามสกุลนี้นะครับ สีที่ใช้เป็นประจำอะไรและแพ้ลักษณะอย่างไรนะครับนะแล้วการทำงานของเขาในแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลาอยู่เท่าไหร่นะครับ ส่วนนะครับนะใช้นะครับอาจจะเป็นเดือน 2 เดือน 3 เดือนที่เขามาใช้บริการนะครับ อันนี้จะมีรู้ทุกอย่างนะครับที่เขามีลงโปรแกรมไว้ในลักษณะของการ record เป็นหัวใจหลักอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมมาเล่ามาบอกกล่าวนะครับ ให้เพื่อนให้น้องนะครับ ให้ชาวเสริมสวยทุกท่าน ที่รักสายวิชาชีพหรือรักในงานเสริมสวยตลอดจนสายเคมีนะครับ ให้ดูให้ศึกษาให้พัฒนา หรือลักษณะของการบำรุง หรือการลักษณะของการเรียนรู้ให้ถ่องแท้นะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ เราอาจจะทำผมให้เขาเสียได้ แต่เราก็สามารถที่จะทำผมเขาดีได้ เป็นหัวใจหลักนะครับ เป็นการทำงานที่ผมอสมจิตดิษภักดี ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO by Academy ครับหลังจากพอยแรกนะครับ เรามีการลักษณะของการตัดในกึ่งของทวิกกี้นะครับ เพื่อสร้างกรอบลายชายแนวหรือส่งออกมาให้ดูสวยงามครับจะเห็นนะครับ เราเป็นการใช้ใบมีดหรือเป็น razor cut นะครับ ในลักษณะหัวข้อนะครับที่เรามา random เราจะตัดผมทรงทวิกกี้อย่างไรนะครับ ให้ดูสวยนะครับ เราจะตัดผมทรงทวิกกี้อย่างไรนะครับ ให้ดูถึงความพลิ้วไหวนะครับ และเราจะตัดผมทวิกกี้อย่างไรนะครับ ให้มีเนื้อผมหรือมีความทุยเก๋เท่ในสไตล์ KTO Academy หรือที่เรามา random นะครับ หลังจากที่เราเสร็จแล้วนะครับ เรามีการ change color หรือมีการทำสีผมในกึ่งของ honey blonde คำว่า honey blonde ความหมายก็คือ honey นะครับ ก็คือเป็นน้ำผึ้งบลอนด์ก็เป็นสีบลอนด์ที่ออกสว่างนะครับ อันนี้เป็นการทำงาน อันนี้เป็นการที่ผมเอารูปแบบของการทำในกึ่งของการ change color นะครับ มาทำหรือมาใส่สีให้เพื่อนให้น้องนะครับ ตลอดจนสายวิชาชีพได้ศึกษานะครับ ว่าวิธีการ cut คือเราตัดอย่างไรนะครับ วิธีการทำสีเราทำลักษณะอย่างไรนะครับ วิธีนะครับการที่เราไดร์หรือเป่าเซตเราทำลักษณะอย่างไรครับ จึงเป็นที่มาที่ไปในลักษณะของการตัดผมกึ่งของทวิกกี้ฟรีสไตล์ครับวันนี้นะครับ ผมออสสมจิต ดิษภักดีหรือ KTO by Academy นะครับ เอาแนวทางนะครับ เอารูปแบบหรือเอาการทำงานแบบเรียบง่าย หรือในสาย KTO Academy ในลักษณะกึ่งของการคอนเทนต์ คอนเทนต์ในที่นี้ความหมายของผมก็คือการที่เราเอาความหลากหลาย อย่างเช่นนะครับ เราใช้กรรไกรนะครับ อย่างเช่นนะครับ เราใช้ใบมีดนะครับ อย่างเช่นนะครับ เราใช้การทำสี อย่างเช่นนะครับ เราการตัดทรง อย่างเช่นนะครับ ที่เราวางรูปกรอบรูปแบบของการดีไซน์ หรือออกมาให้มีความเพลิดเพลิน หรือมีความสุขนานหรือลักษณะของการเรียนรู้ในกึ่งของในและต่างประเทศ เพื่อนน้องนะครับ ตลอดจนช่างเสริมสวยทุกท่าน ท่านก็สามารถสนุกสนานหรือเพลิดเพลินในลักษณะแนวที่เรามาคอนเทนต์ หรือที่เรามาแบ่งปัน หรือที่เรามาแชร์ หรือลักษณะของการให้กันซึ่งกันในสไตล์ KTO Academy เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูเทคนิคของการ blow การไดร์การเป่าเซตการจัดทรง จะเห็นนะครับทรงและรูปแบบของคุณพี่หรือนะครับ หรือนางแบบก็ออกมาได้สวยนะครับคำว่าสวยความหมายของผมนะครับ จากเส้นผมเขาเส้นผมเล็กนะครับ มีลักษณะของการพุพองหรือเบลาหรือฟูหรือพองออกมานะครับ ส่วนนะครับจะกระชับทรงออกมาได้สวย ส่วนศีรษะสีละลายแนวหรือลักษณะของโครงสร้างหรือความทุยนะครับ อันนี้แน่นอนครับออกมาได้เด่นชัดนะครับ ส่วนนะครับสีผมที่เราใช้หรือเป็นกึ่งของ honey blonde เขาสามารถจะปกปิดในลักษณะกึ่งของผมขาวหรือลักษณะของการที่เป็นผม white hair นะครับ จากการดูแลหรือจากการบำรุงหรือจากการที่เรามา mix หรือการที่เราใช้ ลักษณะของการตัวปกป้องหรือลักษณะของการเสริมสร้างในลักษณะของการเคมี อันนี้เป็นหัวใจหลักของ KTO by Academy ครับเรานะครับเรามารวมหรือเรามา mix หรือเรามาลักษณะของการที่เราลักษณะของการมาคิวริโกเลลักษณะของรูปแบบนะครับ จะเห็นนะครับทรงที่เราไดหรือเป่าเซตหรือการ blow dry หรือการลักษณะของเซตของทรงออกมาได้มีความสลวย หรือลักษณะกึ่งของความสวยงามครับ ครับจึงเป็นที่มาที่ไปในลักษณะของนะครับ ในแนวของ random หรือลักษณะของ passion หรือลักษณะของความรู้ต่างๆครับ ครับวันนี้ผมออสสมจิตดิสภักดีหรือ KTO by Academy นะครับ เรามีทั้ง 3 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกนะครับ เป็นทางช่องทาง TikTok เพื่อนน้องนะครับตลอดจนสายวิชาชีพทุกท่านนะครับ ท่านก็สามารถเข้าไปศึกษา และไปเรียนรู้ได้นะครับทางช่อง TikTok นะครับอาจจะเป็นตัดผมหญิงผมชายเกล้าผมแต่งหน้าทุกรูปแบบของเสริมสวยนะครับ ผมมีการ pan ไปทางช่อง TikTok เพียงท่าน add นะครับ A กลมๆครับ SOMJIT นะครับผมออสสมจิตหรือออส TikTok นะครับส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันเรามีงานมีข่าวสาร มีรูปแบบของการทำงานในและต่างประเทศ ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะครับ อาจจะเป็นงานแข่งงานโชว์ หรือลักษณะของงาน Hair World ลักษณะของการที่เราไปไฟฟ้า หรือเอาหลักการในการทำงานในรูปแบบใหม่ๆนะครับ ตลอดจนถึงงานแต่งหน้าหรือทำผมดารานะครับ ท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กเข้าไปดูทางช่องนะครับ Facebook Live Everyday ได้นะครับ แต่วันที่เรามีการประสาน และมีการ pan หรือมีการแชร์ไปทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับ ส่วนทาง YouTube แน่นอนนะครับออสมีการ pan ไปทางช่องอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชนนะครับ การทำงานก็คือการที่เราเอารูปแบบต่างๆ อาจจะเน้นลักษณะของงานแข่ง อาจจะเน้นถึงงานโชว์ อาจจะเน้นงานถึงการแต่งหน้าตลอดถึงงานที่เรามีโอกาสไปร่วมๆนะครับกิจกรรมต่างๆนะครับ อาจจะเป็น World นะครับ อาจจะเป็นเอเชียนะครับ ตลอดจนจากอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลี รูปแบบของการทำงานในเรียนรู้นะครับ เรามาเผยแพร่มาแชร์ หรือมา mix นะครับหรือละกันมารวมกันนะครับ มีการ pan มีการแชร์ไปตรงช่อง YouTube นะครับ หลายๆ คนที่รักและชอบนะครับ ท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ 3 ช่องทางนี้นะครับ เป็นช่องทาง TikTok นะครับ ช่องทาง Facebook Live Everyday หรือช่องทาง YouTube 3 ช่องทางนี้ท่านก็สามารถที่เข้าไปศึกษา และก็เรียนรู้ได้ฟรีนะครับ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อาจจะเป็นงานตัดผมหญิง ผมชายงานเกล้าผมนะครับ ตลอดจนนะครับ งานลักษณะในและต่างประเทศหรืองานแข่ง ท่านก็สามารถเข้าไปศึกษาและก็เรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ทาง 3 ช่องทาง ครับวันนี้ผมออส สมจิตนะครับ จิตภักดีหรือ KTO by Academy นะครับ เอาการทำงานเอารูปแบบนะครับในการทำงานในกึ่งของนะครับ KTO Academy หรือเป็นแนวของการสร้างสรรค์ที่เรามาแชร์หรือที่เรามาแบ่งปันนะครับ เราก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดการติดตามนะครับ กดการแจ้งเตือนนะครับ โอกาสหน้า เราและทีมงานนะครับ มีข่าวสารมีรูปแบบของการทำงาน อาจจะเป็นงานในและต่างประเทศ ท่านก็สามารถศึกษาและเรียนรู้ไปคู่ๆกับเรานะครับ ส่วนนะครับหลาย ๆ ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ มีการคอมเมนต์แบบน่ารัก อันนี้เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผมและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไปในสไตล์ KTO Academy หรือในกึ่งของสโลแกนนะครับ ช่างผมนะครับเราไม่ทิ้งกันนะครับครับ วันนี้ผมนะครับทีมงาน KTO Academy ตลอดจนนะครับ งานที่เรามีการแชร์หรืองานที่เราแบ่งปัน หรือมีงานที่เรานะครับให้การซึ่งกันและกันนะครับ ในการเรียนรู้หรือในการเสริมสร้าง หรือในการพัฒนาหรือการไฟฟ้าหรือการเอาหลักการในรูปแบบต่างๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาใช้กึ่งของ cooling นะครับเพื่อทำหลอดทำลอน หรือลักษณะของการเซตทรง หรือเป็นลักษณะของการ permanent ในลักษณะของการดัดเทียมนะครับ อันนี้ต้องยอมนะครับ บางทีผมนะครับของนางแบบเขาไม่มีเชื้อ การที่จะทำให้ผมอยู่ตัวเนี่ยแน่นอนนะครับ เราอาจจะใช้หลอดใช้ลอนหรือใช้ตุก cooling เพื่อให้หลอดลอนเนี่ยออกมาได้สปริงหรือสวยงาม ส่วนหลาย ๆ ท่านที่ไปงานนะครับ อาจจะใช้เป็นการใส่มูสนะครับ หรือเป็นลักษณะของเจล หรือเป็นลักษณะกึ่งของสเปรย์ล็อกนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักในลักษณะของการเซตหรือการจัดทรง หรือการจัดงานในเป็นลักษณะกึ่งของการเป็น curve นะครับ การเป็น curve ความหมายของผมก็คือการเหมือนกับการดัดเทียมนะครับ เป็นคลื่นเป็นลอนหรือมีความพลิ้วหวานในกึ่งของการผมดัด หรือในกึ่งของการผมเม้นนะครับ อันนี้เป็นหลักการนะครับ บางทีต้องยอมนะครับหลาย ๆ ท่านที่นะครับจะไปงาน แต่ผมก็เป็นกึ่งลักษณะของผมตรง เพราะต้องการให้ผมเนี่ยมีคลื่นมีลอนหรือลักษณะของผมหยิกหยักศกอย่างที่เห็นนี่นะครับ ถ้าเราใช้ตัวลอนหรือตัวหลอดนะครับ หรือเราม้วนนะครับเขาจะเป็น curve เป็นคลื่นเป็นลอนออกมาได้สวย ส่วนหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่มีนะครับตัวม้วนลอนหรือมินนะครับ หรือการทำอย่างผมท่านก็สามารถม้วนก้นหอยโหย่งได้ ส่วนการม้วนหอยโหย่งอาจจะม้วนลักษณะของการใช้กระดาษม้วนแล้วใช้กระดาษนะครับ ใช้สเปรย์ฉีดเข้าไปในกระดาษนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไดร์นะครับเป่า